โอเคครับเปิดคลิปต่อครับ
ครับ ถ้าพูดถึงนะครับ พญานาค รูปแบบของพญานาคเนี่ยคนโบราณ จะเชื่อว่าเป็นงูใหญ่นะครับเป็นบันไดแห่งจักรวาล ดังนั้นคนที่บูชาพญานาคเนี่ย จะประสบในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของความสมหวัง นะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยสอบถามทางบ้านทางบ้านมนตราเรามาว่า ทุกวันนี้เนี่ยค้าขาย ไม่ดี สะดุดเนี่ย ควรจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง อันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆสายมูนะครับ เอาไว้ เป็นในเรื่องของข้อมูลเพื่อใช้ในการปรับปรุงในสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่เนี่ย ให้ดีขึ้น อย่างแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า ให้ปรับปรุงทางด้านกิจการ นั่นหมายความว่า เพื่อนๆจะต้อง ปรับนะครับวิธีการขายของเราเนี่ย โดยใช้รูปแบบใหม่ๆเข้ามาเช่นอาจจะดูในเรื่องของต้นทุนนะครับในเรื่องของช่องทาง อาจจะเพิ่มช่องทางนะครับให้คนเห็นมากขึ้น หรือเพิ่ม ในเรื่องของสื่อต่างๆเช่นสื่อออนไลน์หรืออาจจะต้องทำ TikTok เพื่อ ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดให้คนเนี่ยเห็นสินค้าหรือเห็นของ ที่เราทำเนี่ยมากขึ้น สองอาจจะต้องปรับในเรื่องของจิตใจ นั่นหมายความว่า เราไม่รู้กันว่าณวันนี้เนี่ย การแข่งขันเนี่ย มันมีการแข่งขันที่สูง คนที่กลั่นแกล้งเราเนี่ย อาจจะมี ซึ่งตรงเนี้ย บางอย่างเนี่ยเราไว้ใจใครไม่ได้เพราะว่าเราขายของที่เหมือนกัน นอกจากเราต้องมา เจอในเรื่องของการ แข่งขันกันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางด้านราคานะครับ หรือด้านการดึงดูดลูกค้าเนี่ย แต่ทางด้านจิตใจเราเนี่ยนะครับ อาจจะต้องดูซิว่า เราติดขัดตรงไหนหรือเปล่า อาจจะเกิดสิ่งที่ติดขัดเนี่ยอาจจะเกิด จากสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ได้ สิ่งหนึ่งสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี มันอาจจะมี หรืออาจจะส่งผลกระทบกับเรา ดังนั้นเนี่ย สิ่งเสริมนะครับ นอกจากเราไปขอพรหรือขอสิ่งดีๆตามวัดหรือตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย สิ่งที่ติดตัวเราเนี่ย ควรจะต้องมี นะครับ อย่างแรกที่เราที่ทางบ้านมนตราเราอยากแนะนำเป็นของดีที่อยู่ในตำนานของสยามประเทศเนี่ย ก็คือหนึ่งนะครับพญาต่อเงินต่อทอง พญาต่อเงินต่อทองเนี่ยเขาจะเชื่อว่าจะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภ ดึงดูดในเรื่องของการเงิน ดึงดูดในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาสู่กิจการ ร้านค้าพญาต่อเงินต่อทองเนี่ย จะมีสองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องรางที่แกะจากแร่ขำคึมแร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีเป็นรูปพญาต่อเงินต่อทอง ตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงดูดในเรื่องของทรัพย์ได้ สองเนี่ยจะเป็นรูป ตัวต่อเลยนะครับเป็นรังแล้วเขาจะมาใส่กรอบ ตรงนี้ก็สามารถบูชาได้ ต่อเงินต่อทองเนี่ยที่ทั้งสองแบบเนี่ย ยิ่งเรามีการปลุกเสกด้วยแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้เครื่องรางของขลังเหล่านี้เนี่ยเข้มขลังมากยิ่งขึ้น อีก เครื่องรางหนึ่งนะ ที่ผมอยากแนะนำก็คือว่านจักจั่นว่านจักจั่นเนี่ย โดยเฉพาะคนภาคอีสานเนี่ยเขาจะ เรียกพญาต่อเงินต่อทองเช่นเดียวกัน ว่านจักจั่นเนี่ยใครใครบูชานะครับเขาก็บอกว่า จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ร้านสู่กิจการ สิ่งเหล่านี้อยากจะบอกเพื่อนสายมูว่า สิ่งเสริมนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ เป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่ ไร้ไร้สาระ ตามความเห็นของคนคนบางคน แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งเสริมเนี่ย ช่วยในเรื่องของกำลังใจ ทำให้เราเนี่ย มีพลังนะครับที่จะดำเนินการหรือจะทำกิจการใดๆเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสายมูเราเนี่ย โดยเฉพาะคนค้าขายเนี่ย ยังมองหาสิ่งเสริมที่เหมาะสมกับตัวเองยังไม่เจอ ดังนั้นลองค้นหานะครับว่าตัวเองของเราเนี่ยเหมาะสมกับสิ่งเสริมชนิดไหน สิ่งเสริมที่เป็นรูปแบบใดเนี่ย ถ้าเรามีความศรัทธาเรามีความเชื่อมั่น ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ไม่ยาก สิ่งเสริมเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเรา มานานนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ช่วยนะครับ เพื่อนๆสายมูรุ่นก่อนๆเนี่ยให้เขาประสบความสำเร็จกันมามาก ดังนั้น สิ่งที่แนะนำก็คืออยากให้เพื่อนๆสายมูยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยลองหันกลับ นำของที่เป็นตำนานของ ที่เป็นของคนโบราณเนี่ยลองเอากลับมามาบูชาดูผมเชื่อเลยว่า เราน่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ